ดอกกระเจียวบานแล้ว ไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวจังหวัดชัยภูมิกันครับ โดยทุ่งดอกกระเจียวจะมี 2 ที่นะครับ ที่แรกอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิต ซึ่งเมื่อไปถึงอุทยานแล้วจะมีรถนำส่งไปจุดท่องเที่ยวต่างๆ รวมไปถึงทุ่งดอกกระเจียว ที่นี่มีเส้นทางเดินอย่างดี สามารถเที่ยวชมได้อย่างสะดวกเลยครับ นอกจากนี้ยังมีลานหินงาม ซึ่งมีหินรูปร่างสวยแปลกตามากมาย และก็มีผาสุดแผ่นดิน ซึ่งถ้าไม่มีหมอกเราจะมองเห็นผืนป่าด้านล่าง เป็นพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาจังหวัดลพบุรีครับ ที่ที่ 2 อยู่ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองอำเภอหนองบัวระเวครับ โดยเราสามารถไปทุ่งดอกกระเจียวได้ 2 ทาง ทางแรกเป็นฝั่งด่านซับมงคล ซึ่งจะเป็นถนนดิน เมื่อไปถึงลานจอดรถแล้ว เดินไปอีก 200 เมตรก็จะถึงทุ่งดอกกระเจียวครับ ส่วนอีกทางก็คือทางฝั่งที่ทำการอุทยาน ซึ่งรถจะสามารถไปถึงที่ลานกางเต็นท์ผาพ่อเมือง จากนั้นก็เดินผ่านป่าเต็งรัง ลัดเลาะหน้าผาต่างๆ อีกประมาณ 2 กิโลเมตรก็จะถึงครับ ไฮไลท์ของที่นี่จะเป็นทุ่งบัวสวรรค์1ซึ่งเป็นทุ่งดอกกระเจียวขนาดใหญ่ และสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของพื้นดินด้านล่างได้อย่างสวยงามเลยครับ นอกจากนี้ชัยภูมิยังมีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามอื่นๆอีกมากมาย เช่นน้ำตกตาดโตนและมอหินขาว ส่วนตัวผมว่าจังหวัดนี้มีดีมากมาย และน่าจะได้รับความนิยมมากกว่านี้ครับ ทุกคนว่าชัยภูมิมีที่ไหนไม่น่าไปเที่ยวอีก มาบอกพิกัดกันได้นะครับ